สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเจ้าคันไดนาโมนะครับไดนาโมเนี่ยแหละประมาณนี้เลยครับนี่ คันตัวนี้ยาวประมาณ 1.8 นะฮะหรือว่า1.80 เมตรประมาณนี้นะครับ ส่วนปลายคันตัวนี้ก็จะเป็นปลายคัน solid นะครับไม่ได้อ่อนไม่ได้ย้วยนะครับและเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นคัน2ท่อนนะฮะนี่ โอ้แม่งสวยจัดดู ลอกยังไม่ได้ล้างเลยครับผ่านศึกมาเยอะ สามารถตีปลาช่อนปลากระสูบก็ได้นะฮะ เมื่อกี้ผมลองตีเล่นๆแล้วครับโอ้โหทรงเหยื่อดีมากเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองดูนะฮะว่าอาการวัดปลามันจะเป็นยังไงครับก้อนใหม่เนี่ยปลากัดดีมากเลยหลังๆแม่งไม่กัดเลย ก่อนหน้าที่มันจะมีแบบไอ้เขาเรียกว่าอะไรแน่นะครับ น้ำมันโล่งมากเลยครับแล้วคนลงไปหาปลากันเนี่ยปักหมงปักไม้กันบานเลยครับ เฮ้ยผมเจอคอกเพื่อน นี่เราจะเจิมด้วยคอกนะครับมีตัวไหม เหมือนคอกกระส่งเลย ยุบยิบยุบยิบ เป็นไปไม่ได้ครับที่ไม่มีแม่มัน น่ะมันอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้แสดงว่าต้องมีแม่มีพ่อมันนะ อุ๊ยนั่นไง กัดแล้วอุ๊ยเหมือนจะใหญ่นะเพื่อนๆ กัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อยโอ้ย action ดู action ครับ ถูกด้วยนะฮะกระสง โยกครับ โอ้โห เรียบร้อยในที่สุดป่ะเดี๋ยวปลดนะฮะแต่ขี่แม่งอยู่ที่รถว่ะ ยังไกล ว่ายังโหดแต่ปกติกระส่งมันจะอยู่2ตัวคู่เลยครับคือข้อกระส่งอะครับมันดูง่ายๆเลยครับ แบบมันจะยุบยิบมากเลยครับมันไม่เหมือนแบบข้อปลาช่อนนะครับมันยุบยิบอะคือเราต้องตกบ่อยๆครับเราจะสังเกตได้เลยครับส่วนเหยื่อที่ผมใช้ผมจะใช้ยี่ห้อนี้นะฮะนี่วันนี้ครับตัวนอนมันคือมันไม่ได้ยาวมากนะเพื่อนๆประมาณ 4.5 เซนป่ะ มันก็ไม่มีเขียนบอกนะมันก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับคือเหยื่อมันเบามากเลยครับคือมันต้องถ่วงตะกั่วครับนี่แล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์1นะครับทางเดอะเตนก็ 2.7 กรัม ไปลุยกันต่อนี่มันตู้หมานี่ว่ะใครมาทิ้งวะ3ตู้เลยเนี่ย เหี้ยใครมาทิ้ง ทำไรราคาเนาะ ลองล็อกคลองนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะมีตัวแต่น้ำแบบ3คืบอะ ไม่มีวี่แววคำว่าปลา เฮ้ยกัดเพื่อนๆลากไปเลย โอ้ เฮ้ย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 ใหญ่ เฮ้ย ใหญ่ โอ้โห เจิมคันใหม่ โล เกือบโล โอ้มันอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย คือกำลังจะยกขึ้นเลยครับแม่งกัด เอาขึ้นยังไงก่อน ใหญ่อะ ตัวเบ็ดผมบีบเงี้ยงออกด้วยนะฮะ โอ้ยกได้ไหมเนี่ย ดูดิ แต่ยกไม่ขึ้นนะฮะดู โอ้โหเดี๋ยวดู เนี่ยคันมันชอบหมุนแบบเนี้ย หักไปนี่ เสียวอะ ลำบากลำบนแท้ๆ <laughs> อู้เอาไม่ได้แบบเพื่อนทำไงดีอะ โอ้ <laughs> เนี่ย ข้อเสียนะของคันยาวนะฮะมันจับสายไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ ต้องตึงไว้ก่อน ไม่งั้นมันหลุดแน่ นี่คือวิธีการอุ้ยเป็นโล <laughs> เป็นโลครับเพื่อนๆโอ้ นี่ เป็นโลครับ โลสองได้ไหม งงเลยครับตอนนี้สมองตื้อหมดแล้วครับยี่มาได้ไงวะ เฮ้ย คือหมายเนี้ยคนแม่งลงหาปลากันเยอะมากเลยครับ แล้วผมแม่งดวงดีนะฮะ ตัวนี้น่าจะโล2โล3ได้นะครับเพื่อนๆตัวใหญ่มาก ยาวด้วย นี่โหย นี่เราก็เจอมาให้แล้วนะฮะกับคันไดนาโมนะครับ โหดูคันดิสั้นไปเลยนะครับแล้วดูแขนผมดิ นี่ให้เทียบกับแขนนะฮะ โอ้ ยาวกว่าแขนผมอะดูดิ โอ้โห โคตรเด็ด ไปเดี๋ยวปลดนะฮะตัวนี้มาหากันต่อนะครับตอนนี้ก็รู้ limit ของคันแล้วนะฮะไซส์โลกว่าก็เอาอยู่แต่เอาขึ้นไม่ได้ครับ มาเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับเผื่อมีอีกตัว คือกำลังจะยกขึ้นเลยนะครับแม่งกัดเฉยเลย กัดแบบนิ่มๆเลยนะตัวใหญ่อะ มันไม่เหมือนตัวเล็กนะครับถ้าเป็นตัวเล็กครับมันกัดแล้วมันกระชากไปเลยครับ แต่ตัวใหญ่แบบอ้าปากกัดปุ๊บนิ่งปื๊ดวิ่ง นิดเดียวเอง ไปลองกระสูบดีกว่าไหม ไปหาปลากระสูบดีว่าผมว่า ไปลองเคาะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่งเนี่ยเห็นไหม ชิแม่งตัวใหญ่อีกแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอ บุ๊บไปเลยอะ ตกใจ ในจังหวะเนี้ยผมจะยกขึ้นคือเราอยู่พื้นที่สูงครับ มันคือจังหวะที่แบบเหยื่อมันลอยตัวครับมันกระชากเลยอะ จังหวะเนี้ยเหมือนเดิมเลย อยู่ตรงนี้หรอ ตัวนี้มันกระชากไปเลยอะ โอ้คือแบบจังหวะที่เราแบบยก กระชากเลย ผมเจอข้อครับทุกคน เนี่ยวะ อยู่ตรงไหนแดงๆ น้ำตื้น น้ำตื้นเหรอ เรียบร้อย ปลาช่อน ตัวไม่ใหญ่นะ คายไหมไม่คายนะฮะ เฮ้ยไม่คายไม่คาย ไม่คาย ไม่คาย ฟองฟอดเลยอะ วิ่งเลยนะ ผมไม่ถนัดงัดมือเดียวดิ ไป อย่างน้อยมันก็จำนะครับ นี่ตอนนี้ผมมาหมายรับนะฮะ <laughs> มีอยู่ที่เดียวด้วยหมายรับ น้ำแห้งมาก ปกติมาตีเนี่ยน้ำแม่งถึงเนี้ยเกือบถึงถนนนะครับ เรียบร้อยหมายรับ หมายรับ อุ้ยใหญ่ ดิ้นเยอะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แต่งัดโคตรมันเลยนะครับ หมายรับ นี่เต็มปากเต็มคำเลย หนอนหางพลิ้วนี้แบบ มันดีอ่ะ มันเล้าปลาได้ดีนะฮะหนอนหางพลิ้ว โอ้โหเข้ากับพุงแก้มเลยนะ ผมเปลี่ยนเป็นตะกั่วตัวนี้แล้วนะครับ 3.5 กรัมทางสเตนคาดไปแล้วหมดแล้วแม่ตีกิ่งไม้นะครับคาดเลย ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพอแล้วครับโหร้อนจัดเลย
โอ้ยกูฮ้อน
ก็บทสรุปวันนี้ก็ได้3ตัวนะฮะ แต่กัดดีมากเลยครับวันนี้ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับนี่ กับDAINAMOนะฮะโอ้โหงัดปลามันมากครับคันนี้ คันไม่กี่บาทนะฮะแต่แบบคุณภาพคือ งัดปลาดีอะแต่เอาไม่ขึ้นไปโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม